ข้อนี้เนี่ยวัดความหมายคำศัพท์นะฮะ เดี๋ยวมาแปลกันเลย เริ่มจากคำแรกครับ คือคำว่า cuisine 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 มันจะแปลว่าอาหารฮะ เอ้า แล้วมันต่างจากคำว่า food ยังไง ถ้าเกิดเป็น food มันจะหมายถึงอาหารโดยภาพรวมอะอาหารอะไรก็ได้ แต่ cuisine จะเน้นว่าเป็นอาหารสไตล์นั้นๆน่ะ เช่นอาหารสไตล์อิตาลี สไตล์อีสาน สไตล์คนไทยแบบเนี้ยยกตัวอย่างนะฮะ Italian cuisine is famous for its use of fresh ingredients like tomatoes and olive oil. เขาบอกว่าอาหารอิตาลีเนาะมันเนี่ยมีชื่อเสียงมากในการใช้วัตถุดิบที่สดๆ ยกตัวอย่างเช่นมะเขือเทศหรือน้ำมันมะกอกแบบเนี้ยฮะ จะเน้นไปทางสไตล์อาหารฮะ cuisine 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 ส่วนคำว่า apparel มันจะแปลว่าเสื้อผ้า เอ้า แล้วต่างจากคำว่า clothes ยังไงครูเบิร์ต ถ้าเกิดเป็นคำว่า clothes มันเป็นคำแบบกลางๆ เสื้อผ้าอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น apparel จะแปลว่าเสื้อผ้าเหมือนกัน แต่เป็นศัพท์ที่ทางการกว่านะฮะ อาจจะใช้ในแวดวงแฟชั่น แวดวงอุตสาหกรรมแบบนี้ ยกตัวอย่าง The fashion show featured the latest trends in women's apparel. แฟชั่นโชว์เนี้ยนำเสนอเทรนด์ล่าสุดเลยของเสื้อผ้าผู้หญิง นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นคำว่า clothes ได้ เพียงแต่ apparel จะเป็นอะไรนะ เป็นทางการมากกว่านะครับจำดีๆ apparel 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 ถัดไปครับคือคำว่า sculpture จะแปลว่าประติมากรรม รูปปั้น รูปสลักแบบนี้จำเป็นรูปไปเลยดีกว่า นักเรียนจะได้จำแม่นนะดีกว่าแปลเป็นไทยตลอดนะครับ sculpture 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 รูปปั้นรูปสลัก และคำสุดท้ายครับคือคำว่า infrastructure มันจะแปลว่าโครงสร้างพื้นฐาน ถ้าพูดถึงระดับประเทศอ่ะการที่จะเป็นประเทศได้ควรมี infrastructure เป็นอะไรบ้าง เป็นถนน เป็นอะไรอีก เป็นไฟฟ้าประปา ลักษณะเนี้ย ถ้าเกิดเป็นบริษัทก็มี infrastructure นะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นตึกที่ไว้ทำงาน หรือพวกไฟฟ้าประปาระบบอินเทอร์เน็ต ระบบฝ่าย HR ถือว่าเป็น infrastructure หมดเลยนะฮะ โครงสร้างพื้นฐาน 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 เดี๋ยวมาแปลโจทย์กันนะครับ โจทย์ของเราบอกว่า The local government is investing in public transportation ตึ๊ดตึ๊ด to reduce traffic congestion. คำว่า traffic congestion มันจะแปลว่าปัญหารถติดนะครับ ส่วนคำว่า invest จะแปลว่าลงทุนนะ invest ลงทุน local แปลว่าท้องถิ่นฮะ local ท้องถิ่น เขาบอกว่ารัฐบาลท้องถิ่น เช่น เทศบาลหรือไม่ก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดแบบนี้กำลังลงทุนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน ด้านระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อที่จะลดปัญหารถติดครับคำที่ถูกต้องต้องเป็น infrastructure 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 โครงสร้างพื้นฐาน เดี๋ยวเรามาทบทวนศัพท์ที่เหลืออีกทีหนึ่งนะฮะ นักเรียนเห็นภาพแล้วนึกถึงคำว่าอะไรที่เบิร์ตสอนไป ให้พูดออกมาเลยนะคำแรกฮะนึกถึงคำว่าอะไร Infrastructure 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 คำที่สองนึกถึง food ค่ะ อันนี้ง่ายไปเอาคำอื่น cuisine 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 คำที่สามฮะนึกถึงคำว่า sculpture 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 และคำสุดท้ายนึกถึงคำว่า clothes ง่ายไปนึกถึงคำว่า apparel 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 จำไว้ให้แม่นครับ